สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Podcast อีกครั้งครับ เราได้วางรากฐานการเงิน และเรียนรู้วิธีสร้าง Passive Income ไปแล้วนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อันตรายกว่าการขาดความรู้ทางการเงิน นั่นคืออารมณ์ของคุณเองครับ ตลาดการลงทุนถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภและความกลัว หากคุณปล่อยให้อคติทางความคิด เข้ามาควบคุมการตัดสินใจ ทุกระบบที่คุณสร้างมาด้วยความพยายาม ก็จะพังทลายลงในพริบตา วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในโลกของ behavioral finance หรือจิตวิทยาการเงิน เพื่อทำความเข้าใจว่าสมองของเรามีแนวโน้มจะทำผิดพลาดอะไรบ้างในการตัดสินใจลงทุนบ้าง โดยเราจะเปิดเผย เจ็ด อคติทางความคิดที่พบบ่อยที่สุด และเป็นอันตรายที่สุดที่ทำให้นักลงทุนต้องขาดทุน ถ้าพร้อมแล้วมาติดอาวุธให้ตัวเองด้วยความเข้าใจในจิตวิทยา เพื่อเอาชนะอารมณ์ตลาด และสร้างผลตอบแทนที่สม่ำเสมอกันเลยครับ หนึ่ง. Behavioral finance มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผลเสมอไป Economic Man Homo economicus หลักการทางเศรษฐศาสตร์ดั้งเดิม เชื่อว่ามนุษย์ตัดสินใจอย่างมีเหตุผล หรือ rational เสมอ Reality Behavioral Finance รางวัลโนเบลของ Daniel Kahneman พิสูจน์แล้วว่า มนุษย์ตัดสินใจภายใต้อคติทางความคิดและอารมณ์ กฎข้อที่ หนึ่ง ตลาดคือเครื่องมือที่โอนเงินจากคนใจร้อน ไปสู่คนใจเย็นและมีวินัย สอง. เจ็ด อคติทางความคิดที่ทำให้นักลงทุนขาดทุน สองจุดหนึ่ง อคติที่ หนึ่ง loss aversion ความรู้สึกเจ็บปวดจากการขาดทุน อคติคือ มนุษย์มีความรู้สึกเจ็บปวดจากการขาดทุน รุนแรงกว่า ความสุขที่ได้กำไรในจำนวนที่เท่ากันประมาณ สอง เท่า ผลกระทบต่อการลงทุนทำให้นักลงทุนถือหุ้นที่ขาดทุนนานเกินไป ไม่อยากรับรู้ความเจ็บปวด และขายหุ้นที่ได้กำไรเร็วเกินไป รีบรับความสุขก่อนที่มันจะหายไป วิธีเอาชนะ ตัดขาดทุนตามแผนที่วางไว้ stop loss อย่างมีวินัย และยอมรับว่าการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของเกม สองจุดสอง อคติที่ สอง herding behavior พฤติกรรมรวมฝูง อคติคือ ความรู้สึกอยากทำตามคนส่วนใหญ่ FOMO fear of missing out เพราะว่าการทำตามฝูงชนทำให้เรารู้สึกปลอดภัย ผลกระทบต่อการลงทุนทำให้เกิดฟองสบู่ bubble และ panic selling นักลงทุนจะแห่กันซื้อหุ้นที่ราคาสูงเกินจริง และแห่กันเทขายเมื่อตลาดตกต่ำ วิธีเอาชนะมีแผนการลงทุนที่เป็นอิสระ independent thesis และทบทวนมันทุกไตรมาส สองจุดสาม อคติที่ สาม confirmation bias อคติในการยืนยัน อคติคือเรามักจะเลือกรับฟังข้อมูลที่ยืนยัน ความเชื่อเดิมของเรา และปฏิเสธข้อมูลที่ขัดแย้ง ผลกระทบต่อการลงทุน หากคุณเชื่อว่าหุ้นตัวใดจะขึ้น คุณจะอ่านแต่ข่าวที่ดีเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้น และมองข้ามสัญญาณอันตราย วิธีเอาชนะ จงแสวงหาข้อมูลที่ขัดแย้งอย่างตั้งใจ และหาเหตุผลว่าทำไมการลงทุนของคุณถึงอาจล้มเหลวได้ สองจุดสี่ อคติที่ สี่ anchoring bias อคติในการยึดติด อคติคือการยึดติดกับข้อมูลชุดแรกที่ได้รับมา ซึ่งมักจะเป็นราคาทุนที่เราซื้อมา ผลกระทบต่อการลงทุน นักลงทุนจะคิดว่าหุ้น ถูกหรือแพงโดยอิงจากราคาที่พวกเขาซื้อมา ไม่ใช่มูลค่าพื้นฐาน หรือ fundamental value ในปัจจุบันของบริษัท วิธีเอาชนะทำ due diligence ทุกครั้งที่ตัดสินใจซื้อ หรือขายโดยใช้มูลค่าพื้นฐานของบริษัทเป็นตัวตัดสิน ไม่ใช่ราคาทุนของคุณ สองจุดห้า อคติที่ ห้า overconfidence bias อคติความมั่นใจสูงเกินไป อคติคือ ความเชื่อที่ว่าตนเองมีความสามารถหรือข้อมูลที่เหนือกว่านักลงทุนคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้รับกำไรมา หนึ่งถึงสอง ครั้ง ผลกระทบต่อการลงทุนทำให้เกิดการซื้อขายบ่อยเกินไป overtrading และการลงทุนในขนาดที่ใหญ่เกินความสามารถในการรับความเสี่ยง วิธีเอาชนะ จงตรวจสอบบันทึกการซื้อขาย Trade Journal อย่างสม่ำเสมอ และจดบันทึกทั้งกำไรและขาดทุน เพื่อดูว่าความสำเร็จของคุณเกิดจากโชคหรือทักษะ สองจุดหก อคติที่ หก Availability Heuristic อคติจากความพร้อมของข้อมูล อคติคือการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลที่จำง่ายที่สุด หรือมีให้เห็นบ่อยที่สุดในสื่อ เช่น ข่าว โดยไม่ได้คำนึงถึงความเป็นไปได้จริง ๆ ผลกระทบต่อการลงทุน นักลงทุนจะลงทุนตามหุ้นที่ถูกพูดถึงบ่อยในโซเชียลมีเดียหรือสื่อกระแสหลัก โดยไม่ทำวิเคราะห์อย่างละเอียด วิธีเอาชนะ โฟกัสที่ระบบ System ของคุณเอง เช่น D C A Asset Allocation มากกว่าการตอบสนองต่อเสียงรบกวนหรือ noise ภายนอก สองจุดเจ็ด อคติที่ เจ็ด Framing Effect ผลกระทบจากกรอบความคิด อคติคือการตัดสินใจที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับวิธีการนำเสนอข้อมูลหรือ framing แม้ว่าเนื้อหาจะเหมือนกัน ตัวอย่างเช่น คนส่วนใหญ่มักจะชอบการลงทุนที่ถูกนำเสนอว่ามีโอกาสกำไร เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์มากกว่ามีโอกาสขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่ทั้งสองคือสถานการณ์เดียวกัน วิธีเอาชนะ แปลงทุกข้อมูลให้เป็นตัวเลข probability และ expected value และใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ในการตัดสินใจเสมอ สาม. การสร้างวินัยทางการเงินเพื่อเอาชนะ bias Automation is king. การตั้งค่า Dollar Cost Averaging ให้ทำงานโดยอัตโนมัติ จะช่วยปิดกั้นอารมณ์ของคุณ จากการตัดสินใจ ซื้อหรือขายตามความโลภหรือความกลัว Write down your plan. เขียน Investment Policy Statement ที่กำหนดว่าคุณจะซื้อหรือขายเมื่อไหร่ ด้วยเหตุผลอะไรก่อนที่คุณจะลงทุน Take a break. เมื่อตลาดผันผวนรุนแรง และอารมณ์ของคุณเริ่มควบคุมไม่ได้ จงหยุดดูพอร์ตการลงทุนอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกลับมาพิจารณาด้วยเหตุผลในวันรุ่งขึ้น สรุปและ Take away การตัดสินใจที่ดีที่สุดในการลงทุนมักจะเกิดขึ้น เมื่อคุณใช้เหตุผลที่เยือกเย็น ไม่ใช่อารมณ์ที่ร้อนรุ่ม รู้จักตัวเอง จงระบุว่าคุณมีแนวโน้มจะมีอคติทางความคิดข้อไหนมากที่สุด ใช้ self awareness จากซีรีส์ B มีวินัย ยึดมั่นใน investment policy statement และ system ของคุณ ยอมรับ ยอมรับว่าคุณเป็นมนุษย์ที่มีอารมณ์ และออกแบบระบบของคุณเพื่อจำกัดโอกาสที่อารมณ์จะเข้ามาแทรกแซงการตัดสินใจ ถ้าเนื้อหาในตอนนี้ทำให้คุณพร้อมที่จะควบคุมอารมณ์ และตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีเหตุผลแล้ว กดไลค์และช่วยแชร์ตอนนี้ออกไปให้นักลงทุนที่กำลังถูกตลาดควบคุมอารมณ์ ได้กลับมาใช้เหตุผลในการตัดสินใจด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดตอนต่อไปในซีรีส์ Financial Freedom and Investing ที่เราจะไปเจาะลึก Asset Allocation กด subscribe ช่อง YNJ Podcast ของเราไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ